ตามเรื่องนี้กันหน่อยครับแรงงานสาวไทยที่เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่เกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยครอบครัวเศร้าเลยนะครับเพราะว่าเสียเสาหลักแล้วเด็กสามคนต้องกำพร้าแม่เราจะย้อนกลับไปดูคลิปวินาทีที่สาวคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ
สู้ๆเด้อแม่ แล้วลูกก็กลับไป เอาผักไปส่งเขานี่ได้เงินตืมกันหลายๆสิได้กลับไปเบิ่งแม่ทั้งสองคนฮักแม่ทั้งสองคนเด้อสู้ๆเด้อทั้งสอง ทั้งย่าทั้งยายเลยนะ ลูกกำลังหาเงินอยู่
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้ สะเทือนใจนะคะ
สะเทือนใจมากฮะนี่คือคลิปตอนที่เธอยังมีชีวิตนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็วิดีโอคอลกลับมาหาที่บ้านนะทักทายแม่เธอเองแล้วก็แม่สามีอ่ะ
เนี่ย เนี่ย แนะนำให้ดูเธอไปทำงานอยู่ที่นู่นน่ะค่ะ
เออ ที่เกาหลีใต้นะฮะแต่ว่าอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเธอไปทำงานแบบผิดกฎหมายนะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ต้องแยกกันนะฮะนี่เป็นคลิปขณะที่คุณพัชรมนครับอายุสามสิบสามปีตอนยังมีชีวิตนะครับอยู่กับสามีชาวไทยที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับทำงานเก็บเงินส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวยอมจากจากลูกสาวสามคนอายุเจ็ดขวบสิบขวบสิบสามขวบไปทำงานนานกว่าสี่ปีครับจนไถ่ถอนที่ดินที่แม่ไปจำนองเอาไว้สิบเจ็ดไร่กลับมาได้หมดแล้วก็ต่อเติมบ้านตอนนี้มีสามหลังตั้งใจว่าอีกสองปีจะกลับบ้านแต่ท้ายที่สุดแล้วโอกาสที่จะกลับไปอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาไม่มีอีกแล้วนะครับหลังจากที่เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่เกาหลีใต้ครับทำให้เกิดดินถล่มน้ำป่าไหลหลากหนึ่งในนั้นครับคือจังหวัดคยองซังเหนือที่คุณพัชรมนทำงานอยู่ที่โกดังผลิตไวน์ใกล้กับตีนเขาน้ำป่าเนี่ยกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้าด้วยความรวดเร็วแบบไม่มีสัญญาณเตือนภัยแล้วมัน ที่มันสะเทือนใจอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
สามีของเธอเห็นเธอแล้วนะ
อืม
พยายามคว้ามือเธอแต่ไม่ทันฮะ
โอ้โฮ
น้ำเนี่ยซัดร่างเธอจมหายไปต่อหน้าต่อตาสามี เจอร่างอีกทีก็คือติดอยู่ในซากของโกดังแล้วนะครับทีนี้จากการตรวจสอบอันนี้ก็ต้องยอมรับคุณพัชรมนเนี่ยไปทำงานที่เกาหลีใต้ด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ก็คือผิดกฎหมายนะฮะทีนี้การจะเอาศพกลับมาเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรครอบครัวครับเดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอคอนบุรีนครราชสีมาครับไปขอความช่วยเหลือในการประสานกับทางกระทรวงการต่างประเทศกับทางเกาหลีใต้นำเท่ากระดูกกลับมาบ้านเกิดก็ยังดี
ค่ะ
คือนำศพกลับมาเนี่ยอันนี้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเผาให้เรียบร้อยแล้วเท่ากระดูกกลับมาก็ยังดี คือถ้าเอาศพกลับมาเนี่ยเจ็ดแสนบาทนะฮะแต่ถ้าเผาแล้วส่งมาเพียงแค่อัฐิเนี่ยแสนห้า
ถูกต้องค่าใช้จ่าย อืม อืม
อันนี้มันต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นทางครอบครัวก็เลยขอบอกว่าเท่ากระดูกเนี่ยอยากจะได้นำกลับมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เขาก็บอกว่าน่าจะมามาแสนแสนปลายๆนะคะ
อืมแล้วส่วนนี้ใครดูแลอยู่หรือเราต้องรับผิดชอบเอง
ก็ก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้านำศพมามันก็มันก็แพงค่ะมันก็หลายขั้นตอนค่ะ
อืมแค่เฉพาะเรื่องเรื่องเผาศพก็แสนกว่าบาทนะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมขั้นตอนที่ว่าจะต้องนำเถ้ากระดูกออกมาอีก
ใช่ค่ะ
ชอบเอง
ขณะที่ จัดหางานจังหวัดนครราชสีมากระทรวงแรงงานครับบอกว่าในมุมของกฎหมายโอเคละผู้ตายเนี่ยไปทำงานแบบผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์จากภาครัฐไม่ได้แต่ทางรัฐจะช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรมอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงจะดูว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมก็จริงๆก็อยากจะให้ครอบครัวผู้ตายเนี่ยได้สิทธิ์ตามที่ควรจะได้ครับ
ของในประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้สิทธิ์นะฮะแต่เราก็จะดูแลเรื่องการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดการศพการ วิ่งดูสิทธิประโยชน์ค่าจ้างอะไรต่างๆที่อยู่ทางเกาหลีอะฮะที่ว่าเขาที่มีสิทธิ์ที่จะได้ฮะ
ทางกระทรวงแรงงานก็บอกว่าให้กำลังใจครอบครัวผู้ตายนะฮะและเดี๋ยวจะช่วยนำเถ้าอัฐิเนี่ยกลับบ้านเกิดโดยเร็วที่สุดแล้วก็ฝากเตือนนะไปยังคนที่จะไปทำงานในต่างแดน
ค่ะ
ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุดเพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆทั้งในไทยและต่างประเทศเนี่ยก็จะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
อืม ค่ะ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ต้องยอมรับว่าหนักจริงๆ
อืม
บางคนที่อยู่เกาหลีใต้ตอนนี้เขาบอกเลยว่าฝนตกทุกวันเลยนะคะ
ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะน้ำที่เข้าไปท่วมในอุโมงค์ลอดใต้สะพานความยาว หกร้อยแปดสิบห้า เมตร นับว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ล่าสุดตอนนี้ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ออกมาโทษเจ้าหน้าที่ทางการแล้วนะคะ บอกว่าล้มเหลวในการทำตามข้อปฏิบัติในการรับมือกับภัยพิบัติจนกระทั่งมาเกิดความสูญเสีย ซึ่งยอดล่าสุดเอาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมดินถล่มแล้วก็น้ำท่วมอุโมงค์ผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งไปเป็น สี่สิบ รายแล้ว รัฐมนตรีมหาดไทยของเกาหลีใต้มีรายงานว่าผู้สูญหายเนี่ยเก้าราย ผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสี่ รายทั่วประเทศนะคะ เฉพาะในอุโมงค์ลอดใต้สะพานที่เกิดเหตุน้ำท่วมเนี่ยมีรถติดอยู่ข้างในนั้น สิบหก คัน ทั้งรถบัสอย่างที่เราเห็นนะคะรถส่วนตัว
ครับ
แล้วก็พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยเนี่ยสิบสอง ศพ มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย เก้า รายด้วยกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรการในการรับมือแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมของเกาหลีใต้ คือบางคนที่เขาขับรถเขาใช้ถนนเขาบอกเลยบอกว่าทำไมรัฐบาลไม่สั่งปิดถนนนะ
อืม
ทางลอดอุโมงค์อ่ะ คือจริงๆฝนมันตกหนักมาตั้งแต่หลายวันต่อเนื่องมาแล้ว รู้อยู่แล้วว่าความเสียหายมันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะรุนแรง ทำไมถึงไม่สั่งปิด หลังเกิดเหตุเนี่ย ประธานาธิบดีเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็เรียกประชุมฉุกเฉินเลยนะคะ
ครับ
รายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นเพราะการบริหารจัดการที่ไม่ดี ทั้งที่มีการเน้นย้ำแนวทางในการปฏิบัติงานแล้ว แต่ก็ยังเกิดเหตุแบบนี้ไม่ได้มีการปฏิบัติตามแผนที่ได้วางไว้
อืม
ในขณะที่จีนล่าสุดไต้ฝุ่นกำลังจะมาพายุตาลิมนี่คุณผู้ชมคะมาไม่หยุดนะนี่เป็นไต้ฝุ่นลูกแรกของปีนี้ที่จะพัดขึ้นที่ฝั่งจีนโดยเขาบอกพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว
โอ้โฮ ครับ
สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมันก็จะขึ้นทางฝั่งตะวันตกของกวางตุ้งฝั่งตะวันออกของมณฑลไหหนานมีแนวโน้มที่จะพัดขึ้นบกทางชายฝั่งของสองมณฑลเย็นวันนี้ไปจนถึงเช้าวันอังคารอิทธิพลของเจ้าตาลิมเนี่ยส่งผลมาถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมมีคำเตือนล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยเราประกาศเตือนมา สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ
ครับ
ร่องมรสุมจะเคลื่อนผ่านทางภาคเหนืออีสานภาคกลางตอนบนแล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันและภาคใต้อ่าวไทยกำลังแรงเพราะฉะนั้นคำเตือนคือเดี๋ยวหลังจากนี้ไทยเราจะเจอฝนตกหนักแล้วก็หนักมากบางแห่ง
อืม
โดยเฉพาะทางเหนืออีสานกลางรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วย
อา ตอนนี้ทุกภาค
ต้องเฝ้าระวังนะคะ
ทุกภาคทั่วไทยนะฮะหน้าฝนแบบเต็มที่ไปเลย
อืม ใช่ค่ะ